ฝากกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีทุกๆคน ตอนนี้เราอยู่ในเกม Blox Fruits เป็นเกมที่ทำมาจากการ์ตูนเรื่อง One Piece นั่นเอง เราก็จะเลือกเป็นโจรสลัดหรือทหารเรือก็ได้ ครั้งนี้เราเลือกเป็นโจรสลัด แล้วเดี๋ยวจะออกเดินทางเพื่อตามล่าหาผลไม้ปีศาจ
อะจ๊ะ
โอ้สู้กัน สู้กัน เกม Pirate และ Marine
โอ้ยแพ้ว่า
Fighting
level up
ยังไม่ up เลย โอ้ยโอ้ยใครอะ
โอ้ยอะ เขาสามารถโจมตีเราได้เหรือมั้ง
ใครอะอ๋อ ตรงโซนนี้ เขาสู้วาดได้เหรอ
อาแฟใช้ดาบเหรอ
ใช้เท้า มันยาวเหยียด
อาแฟแล้วอาแฟเอาดาบมายังไงอ่ะ
ยังไม่มี เขาหนุ่น เขาใช้
ว่าอย่างสู้
โอ้โหเขาสู้ทีเดียวตายเลย
แพ้เรา ต้องไปรับ quest ก่อน
เหรอ
รับก่อนนะ
รับ quest เหรอ
โอเค
รับ quest อ๋อ มันกดใช้ทีเดียว
quest active โอเค quick kick 1 เมตร20 เมตรอะไรอ่ะ เนี่ย
ไหน อันนั้นเลเวล20ถึงจะได้แต่ถ้าเกิดว่าจะใช้ท่าเนี้ยวัดก็กด
จะกระโดดได้2 ทีนะ
ได้
เราต้องมี energy ด้วยนะ
ใช่
ถ้า energy หมดเราจะทำยังไง
Energy หมดแล้วก็ไม่มีแรงเฉยๆ อ้าว ตกไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อ อยู่นี่
แม่ เมื่อไหร่เราจะ
ขอดาบเขาดีไหม
ได้นะ โอ้ยเมื่อกี้ว่าเกือบโดนลูกกระสุนเขาเน่
เรามีตังค์ไหมเนี่ย
บางทีคนใจดีเขาก็จะให้
เราขอเขาได้ไหม
วัดมันมาก
<laughs> วักใครตบเขา
เขาน่าจะกินผลน้ำแข็งไปแน่เลย
นี่ นี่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  โอ้ย นี่ไงตัง
รู้แล้วยูส ทำยังไง
นี่ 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 หลบ หลบ โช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  โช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  โอ้โห เปล่งปลั่งรัศมี
มา
รัศมีเปล่งปลั่ง quest สำเร็จ
โอ๊ยระวังอาแพ
โอ้ย
อาแพเราไปล่องเรือกันไหม
ล่องได้แล้วเหรอ
รีเทอร์
นี่ไงปืน
คอร์ต้าพีส
แต่ว่าไม่มีตังค์
โอเคได้แล้ว
คาตาคานะไม่ใช่คาราด้า
มานะมาแล้ว อ่ะ
ซื้อยัง
ซื้อมาแล้ว
นี่แพ็คก็มีแล้ว นี่
ยะ
โอ้ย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 มึนมึนมึน
ต้องใช้อันนี้เควสอะไรอ่ะ
ก็ฆ่าตัวนี้แหละ ฆ่าไปเรื่อยๆ โอ้ยไปไหนแล้ววะ
ยะ
เอสแลชแล้วว่าจะมาฟันตัวเดียวกับใครทำไมเนี่ย
ก็คือ โจรสลัดอ่ะมันยากจนตอนแรก
ต้องแย่งกันเหรอ
ทำไมคาราเต้อันนี้ถึงมันไม่มาตั้งแต่ไกลเลยอ่ะมันดูไม่ค่อยสนุกเลยอ่ะ
อะไรคาราเต้อะไร
คนที่ต่อสู้เราอ่ะทำไมถึงไม่ลงมาทำร้ายอะไรประมาณนั้นอ่ะ
ทำไมถึงไม่เดินมาทำร้ายเราใช่ไหม
ใช่
น่าจะฝึกหัดอยู่ไหม เราอาจจะต้องออกเรือก่อน
อย่า นอนหลับอยู่เหรอ มีคนมาสู้แล้ว
โอ้ยเอาแพ้ตกน้ำ โอ้ยต่อยเอาแพ้ตกน้ำ เอื้อเอื้อเอื้อ
โอเคใช้ดาบไหนอ่ะคาราเต้เหรอ
เจ้าโจรบัณฑิต คาตาคานะเหมือนกัน เก็บดาบกัน นี่มีเกาะ ต่างๆ เฮ้ยวัดมีเรือฟรี
โอเคลงไป
เรือเนี้ยฟรี ขึ้นเลยไหม
ขึ้นเลย แต่ว่ามันต้องเตี้ยเกินไปอ่ะ
ออกเรือเร็ว
เอาให้มันเล็กเกินไปอ่ะเราเอาเลยใหญ่กว่านี้ไม่ได้เหรอ
วัดไม่ไปใครไปแล้วนะ
ลองไป
ไปไงล่ะ
กำลังเดินไปสิ นะไปแล้ว จริงด้วย มาไป
ไปยังไง เฮ้ย ต้องนั่งสองคนถึงจะไปได้ เราต้องไป
ครับบังครับ
เอาวัดเป็นคนบังคับ วัดไปเกาะไหน
เกาะนั่นน่ะ เกาะแม่นี่ เกาะตรงนั้น
โอเค ไป let's go
เกาะ ตรงที่มีเมืองเยอะๆถ้าจะไม่ผิดตรงนั้น มีผลไม้สับประหลาดนะ
มีผลไม้ปีศาจเหรอ
ใช่ผลไม้ปีศาจอะไรไม่รู้
มา วัดไปสิ ตรงต่อไป
นั่นเหรอ
เลี้ยวซ้าย
ข้างหลัง
ไม่ใช่ นี่ เกาะนี้
ถ้าลืมไปว่าจะไปเกาะไหน
จอด จอด
ว่าขับเรือไม่ค่อยได้มัน
เมาเรือเหรอ
โอเค เสร็จ
มาแล้วจ้า
มันเป็นโรคเมาเรือตั้งแต่เด็ก
วัดกองกองเก็บเป้ากอง
ขอเขายังไม่เคยได้เลยนี่
เก็บยัง
ยัง
Magic Elf
มันได้น้อยกว่าเพอ่ะ
เย้ อะไร AFP คูณ2 U
มันจะไม่ผิดเราสามารถต่อสู้กันเองได้ด้วยนะ
Never mind ใช่ ที่เนี่ยแหละ
แล้วที่อื่นก็ต่อสู้ได้อะเพเอาเจอกอง
โอ้ย เจออีกแล้วเหรอ โอ้ยเขาจะมาฆ่าแพ้ไหมเนี่ยหนีก่อน
โอ้ย
ไม่กลัวเขา
เขาจะไปเอากล่อง
เหรอ ว่ามีประกาศจับด้วย
แล้วเดี๋ยวมันก็จะมาเป็น ไป
Dead or Alive
Player they only you can attack อะไร
ว่าอย่าฟังเขา
เขาเป็นตัวสลัด นี่แหละที่ขายถ้าจำไม่ผิดนะ
อืม อ๋อ นี่คือขายผลไม้ปีศาจ
ใช่ขาย
New Fruit ยังไม่มีตังค์เลยอ่ะ
วัดต้องการ60,000โอเค เดี๋ยวกลับมาซื้อใหม่ exit แพ้เราต้องวัดต้องการเงิน60,000
ครับ แล้วเกาะนี้ไม่มีศัตรูเหรอ
ไม่มี มันเป็นแบบเกาะมาซื้อเฉยๆนะแพรขึ้นเรือเรากลับ
อ้าวเหรอ
แพรไว้ยัง
ไหนอ่ะ ไม่เห็นเลย วัดอยู่ที่ไหน
แพรวะเขามาที่อาแพรแล้วแต่ว่าอาแพรไอ้นั่นอาแพรรีเซ็ตเรือแล้วไปสร้างเรือใหม่ มันก็เลยติดอยู่ข้างหน้า
ไหน
ต่อสู้กับเพื่อนอยู่
ทางเดียวกันเหรอ
คนละทางกัน
อีกฝั่งหนึ่งเหรอ ไปเกาะที่มีต้นไม้เยอะๆนะ
ทำไมเพื่อนเขาแย่งเรือไป
ซื้อใหม่ซื้อใหม่ฟรี อันนี้คือเกาะจังเกิล
เกาะจังโก้เหรอ
ใช่
ชื่อดูแปลกประหลาดดีนะ
โอ้ยวัดเจอลิงเราเจอลิง เลเวล14
ใช่เราต้องต่อสู้กับมัน แต่ว่ามันแข็งแกร่งเกินไป
โอ้ยลิงจะฆ่าแพ้แล้ว โอ้
อเพเราไปนัดเจอกันที่ไหนดี
เกือบตาย จังเกิลนี่แหละ
โอเค เรากำลังขับไป
เรามาฟาร์ม
เรือหนวดขาเราไม่ตามมาโอเคค่อยโชคดีไหม
เรามาฟาร์มเวล ฟาร์มเวลฟาร์มเวลพอยากเจอเรือหนวดขาวอ่ะ มี monkey มีกอริลลาวัด
เรือหนวดขาว
เกาะนี้
กอริลลาจะเป็นแบบบอสเลยนะ
เหรอ มันเอาแค่ monkey พอนะ เอาละไป
เราตั้งการต่อสู้กับลิงก่อน มันโหดมากเลยอะตอนนี้เลือดของว่าเหลือ64แล้ว
โอ้แพ้วิ่งหนีแพ้วิ่งหนีแพ้วิ่งหนี
มันเกือบจะตายแล้วโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บ
เออ แพ้ตาย
ต้องล่อมันให้มันอยู่ข้างล่างก่อนมันจะเดินขึ้นมาไม่ได้เราให้เลือดของเราฟื้นฟูก่อนโอเคแล้วการเราเอามาจากไหนอ่ะโอ๊ยโอ๊ย
อะไรนะครับ
การปืนเราเอามายังไงอ่ะ
ซื้อลูกซื้อ โอ้ยวัดลิงตัวเมื่อกี้วิ่งล่าแพ้
ลิงอันเนี้ยว่าทำตกน้ำไป
เอื้อเกือบไปแล้ว เฮ้ยใครเห็น
ว่าเลื่อนเร็วกว่ามันอีกอะ
ใครเห็นใครสู้อยู่ตรงนู้น
ว่า
วัดเหรอ
ไม่ สงสัยเลือดเพื่อสลัดหนวดขาวยังมา
ลุมมันลูกลุมมัน
โอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บเอือ
เอื้อ ลิงฆ่าสองคน <laughs> ตัวนั้นใกล้ตายแล้ววิ่งไป
โอเค
ยา นี่ชืดชืด
โอเคหัวมุด
ชืดนี่
ทำไมรู้ไหม
เป็นไงล่ะ
ว่ามาเกิดที่เกาะ ตรงที่เราอยู่
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่รู้ทำไมสงสัยดวงร้าย
หรือว่าต้องกดแบบที่แพ้กด คนที่ท่าเรือวัดเขาบอก ให้กด
งั้นอย่างไงวัดฟาร์มเงินก่อนนะ
ครับ โอ้ย
ตัวนั้นมันโหด เกินไปสำหรับว้าก็เลยมาที่เกาะนี้ก็ดีแล้ว
โอเค เนี่ยอาทักคุยกับคนเนี้ย เหมือนว่าจะให้เกิดที่เกาะนี้หรือเปล่า
ขนลุกซี่ย่า
กอริลลา
กอริลลาเขาสู้คนเดียวไม่ไหวหรอก
เอื้อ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  นี่แน่นี่แน่ คาตาคานะ level up เลือดลดเลือดลด นี่แพงฆ่าลิงไม่ครบ6ตัวอีกแล้วเนี่ยเอาไปจะตายแล้วนะ นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ โอ้ เรามีเลเวลของดาบด้วยวัด อันนี้อะไรอ่ะ ผลไม้ปีศาจวัด ใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไงอ่ะ
กินได้ เธอลองกินดูสิ มันจะเป็นผลไม้ปีศาจอะไรอ่ะ
กินยังไง What do you wish to do with this fruit?
อาแพรว่าต้องการขอหน่อยได้ไหมนะ เดี๋ยวแพรก็ไปซื้อใหม่ได้ไม่ใช่หรอ
ให้ใครกินก่อนได้ไหม
มันกินได้แค่คนเดียวนะ
เดี๋ยวแพทเจออีกแพทเก็บไว้ให้
เอื้อตาย ก็คือ ตอนนี้ไว้กำลังเก็บเงินอยู่ก็แปลว่าไว้มีเงินน้อยก็คือ
ให้แพทกินเถอะนะ
ไว้ยังซื้อมันไม่ได้
แพทก็ยังซื้อไม่ได้เหมือนกัน ให้แพทกินเถอะนะ
ว่าจะได้เลย
ขอบคุณครับ แล้วไงอ่ะ
เครียดอยู่
เพราะแพรเป็นจอมพลัง
ข้างล่าง ข้างล่าง
แล้วมันจะใช้ได้ครั้งเดียวหรือได้ตลอดไป
ตลอดไป
วัดนั่นมีก้อนเมฆ
ว่าที่เห็น อาเพเหมือนอาเพกินผลอะไรสักอย่างไปนะ ผลพายุเหรอ
ไม่เพื่อน
ไม่ข้างล่างอ่ะอาเพมีอีกอันนึงก็คือผลที่อาเพกินไปพลังอ่ะ
ใช่เป็นจอมพลัง 10,000 กิโล แพร level up นี่เป็นไงล่ะ
คืออะไร
เป็นไงล่ะ
เมื่อกี้เพื่อน
<laughs> ลิงกระเด็น วัดดูลิงกระเด็นนะ
อาเพกินผลพายุเข้าไปหรือเปล่า
นี่ลิงกระเด็น อ๋อ มันลิงกระเด็นหลายตัววัดดูนะ นี่ลิงกระเด็นหลายตัว
เหมือนอาเพกินผลอะไรสักอย่างไปนะพายุเหรอ
ผลกิโลกรัม โอ้
โอ๊ยกระเด็น
เกือบตาย พักฟื้นก่อน ซื้อ Random Fruit ได้
แต่ว่าไม่ซื้อแรนดอมฟู้ด
Never mind ยังแล้วกัน
แนะนำฟูดอะมันเราอาจจะได้ของที่ไม่ดีก็ได้เอาไปข้างล่างมีรู
มีบ้าน
ไม่ใช่เหรอ
มี monkey มีกอริลลา กอริลลา king เอา monkey นี่แหละ เอามาสู้ monkey เหรอใช่ไหม
แป๊บนึง ว่าทำ quest ให้ ว่าต้องการ 1,600
เอาไป
ว่าต้องการเงิน6,000ก่อน
ก็นี่ไงมารับ quest ที่นี่ได้เยอะนะ
อ๋อโอเค
แล้วก็มาเกิดที่นี่ด้วยเวลาตาย
โอเคได้เลย เนี่ย
นั่นไงอะไรเห็นเขาสู้กันอยู่นั่นน่ะ ป่าอะไรไม่รู้แต่แพ็คคิดว่าแพ็คไปมันคงไม่รอด แพ็คยังไม่ไปแล้วกัน
มันจะมีป่าหนึ่งที่มีกอริลลาอยู่อ่ะ
จ้าจ้า อ้าว แพนโดลิงตบตาย
ไปด่านที่ยากที่สุดน่าจะเป็นแบบด่านที่เป็นหิมะส่วนด่านที่ง่ายมากแบบง่ายกลางอ่ะก็คือด่านที่15ด่านที่แพ้อยู่จังโก้
เหรอ
ใช่ว่าพูดจริง
นี่แน่ นี่แน่ พลังลมปราณ
โอเค
100 ตัน
เลย ไป
พลังลมปราณ100 ตัน เจ้าลิง
แต่ว่าวัดสู้ไม่ไหวหรอกอแพดะว่ายังอ่อน
ว่าเลเวล12ได้ เมื่อกี้แพ้เลเวลแค่นี้แหละ ค่อยๆสู้ไป เดินหลบบ้างอะไรบ้าง เนี่ย ฟันไม่โดนเห็นไหมแพ้ก็ฟัน <laughs> ไม่โดน
อะไรฟันแพ้ฟันง่วยนะ
มันก็ฟันแพ้ไม่โดนแพ้ก็ฟันไม่โดน นี่แน่พลังตด
พลังสด
เดี๋ยว เข้ามากัน ตด
พลังสด มันตายเลย
กระเด็นเลย พลังตด
แม่เรียกว่าพลังสดอะ
นุ่นชูมือไม่รู้เหมือนกัน อุ๊บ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 จ้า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  ฟันไม่โดนเลยจ้า
ยังไม่โดนสักดอก
ควิกลันช์แอร์ลันช์ เอาถอยหลังไม่หยุดเลยจ้า กดผิด โอ้ยกดผิด ย่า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 
อ๋อ
คุยยัง
อาแพคนที่อาแพคุยข้างล่างก็คือ reset spawn point
ต้องเสียอะไรไหม
ไม่เสีย
ใช่ใช่แพรคุยกับคนนั้นแหละ
น้ำตื้นนี่นะ
ว้าแพ้เลือดเหลือ25เอง สู้ๆวัดเดี๋ยวแพ้ช่วยตด
<laughs> เว้ย พอรู้แล้วมันเหมือนกระโดดลงไปตัวเราหนักไง
ใช่ พลังตด เลือดอาแพรกำลังฟื้นอยู่
โอเคเลเวล20
16
20ยังมาเที่ยง
16สิ ดูยังไงแล้ว20
เอื้อ ตาย มาตายเลย
วัดต้องดูเลือดตัวเองด้วย
ก็ลืมดู
เอื้อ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 
เพื่อการตายก็เป็นความดีอย่างหนึ่งก็คือเราจะได้เพิ่มเลือดมาใหม่
ให้วัดไปรับ quest ก่อน กับคนสีเหลืองอ่ะ รับปุ๊บ level up รัวๆเลย
จะตายแล้วไปแป๊บนึง เหลือแค่นิดเดียวเท่านั้น
เดี๋ยวไป up แล้ว วัดคุยกับ เพื่อหมายอะไรเอ่ยสีเหลืองนี่ก่อน
เดี๋ยว ได้แล้วลิงตัวนี้
คุยยัง
ช่างสู้ยากจริงๆ
มาคุยกับคนนี้ก่อน ค่าลิงจะได้ไม่สูญเปล่า วัดกดแบบแพ้ได้ป่ะดอชนี่ไงดอช
ดกัน
แต่ว่าใช้ energy นะ
ไม่เป็นไร
รับ quest รับ quest ฟันอีก
อาเฟ่ข้างล่างมีอะไรอ่ะ
ไม่มีนะ เป็นห้องเปล่าๆ
อันนี้ว่าไว้เห็นรูอ่ะเหมือนไว้เห็นคล้ายๆเพชรแล้วแต่ว่าไว้เห็นบ้านไว้เห็นรูไว้เห็นรูเพชรก็บอกว่าบ้าน
ก็มันเป็นบ้านไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ข้างล่าง
เอาไปเลื่อนรถไหม
ไม่ลด
พอดี
จะมาฟันกับมาแพรเหรอไหนลองมาดูสิลงมา อยู่นี่ไง ลงมาลงมา
ไหนอ่ะ
ลงมาสิ
ไหนอ่ะ
นี่ไงฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งหันมา
ไหน ไหนไหน นั่นน่ะ
เนี่ย
มา
อ๋อเขาบอกว่าต้องเลเวล20ก่อนถึงจะสู้กันได้ ตอนนี้เราเป็นเบบีอยู่ เราเลยจึงสู้กันไม่ได้ ได้แต่สู้กับลิง เอื้อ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 
เมืองนี้คือลิงอารังตังนะ
เอ้า อูรังอูตัง
ละอูตัง
เอื้อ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  อ้าวแพรลืมรับ quest เพิ่ม quest สำเร็จแล้วนี่นา ปึ๊บ วัด level up วัดก็ไป up sword ด้วยนะ
ค่าลิงใต้ตัวหนึ่งเหลือเลือด26 9มั้ง พักฟื้นเลือดก่อน
เนี่ยไป up
อัปเกรดมันใช้อะไรอ่ะ
ใช้เวลาเรา level up เนี่ยเอาแพร
นี่คืออะไรเหรอ
up sword วัด up sword ไปเลย
สวอดยากอาเพนี้คืออะไรเหรอ
defense แปลว่าป้องกัน
สวอดคือ
ดาบไง
เอาเลยจูจูจู อาเพเท่าไหร่31โอเค
เพราะว่าแพรไม่ได้ up กันไงแพรไม่มีปืน เดี๋ยววัดมีปืนวัดก็น่าจะใช้ได้
แล้วก็ยังไม่มีปืนเหมือนกัน ลืมดูเลือดของตัวเองเลยเห็นก่อน
ไหนไหนเดี๋ยวแพรใช้พลังตดให้ ใกล้ตายยัง
วันนี้ ลิงใกล้ตาย
สู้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  โอ้ย รอดครับ เขารอดนะครับ
วัดเกือบตายเนี่ย มาปิ้งขึ้นไป โอเค ระวัง จะมีคนลงมาแย่งไงล่ะ
วัดได้ไหม
ไม่รู้
โอ้ยเท่อะ เงินเยอะมากเลยอะ
ว่าเหรอ
เขาเป็น Pirate of King อะ เออเขา
โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บ
ใช้พลังผลไม้ปีศาจ
เจ็บเจ็บ
ทำอะไรก็ไม่รู้อะ
โอเคน้ำน้ำ
โอ้ย
ลบ
สึนามิเหรอ
นี่คืออะไร โอ้ยเจ็บเจ็บ
เขาเก่งนะเนี่ย
เฮ้ยนะ
โห นี่ถ้าเกิดเรามีเลเวลขนาดเขาแล้วเรา PVP กันนะ
ต่อสู้กันอย่างมันเหรอ
ใช่ วัดใกล้ตายแล้วให้ช่วย
แรงสุดเลยดิ เอาให้วันอดได้เลย
เดี๋ยว
เพราะยังฆ่ามังกี้ไม่ถึง6ตัวเลยยังได้แค่2ตัวอยู่เลย
แต่ว่าจะตายแล้วนะลูก
ไม่เป็นไร
วัดค่อยช่วยแพ้ฆ่าไหมแพ้สู้ให้ เดี๋ยวตอนเลือดแดงมาวัดค่อยสู้
เฮ้ยหยุด
เอ้า ฟัน
ได้แหละโอเค
ได้ไหม
ได้3ตัวได้ไหม
โอเค โอ้โห
อะไรอ่ะ
เขาสู้กันแบบ
เพื่อนเหรอ
ใช่ ลิงหายไปหมดเลย <laughs> ลิงสูญพันธุ์ นี่วัดเกิดแล้ว มาฟันตอนเลือดแดงเนี่ย วัดอยู่ไหมเนี่ย มาแพ้ฆ่าแล้วนะ
ยา
เดี๋ยวแพ้ฟันให้ใหม่
สาดน้ำ
เดี๋ยวแพ้ฟันให้ใหม่
เว้ยอาแพมีลิงตัวนึงอยู่ในนั้น ขอ
เอาเลยลูก
ตอนนี้เพลเลเวลเท่าไหร่แล้ว
18
หรอ
ว้าแล้วแพ้ตายแล้ว
เพไม่ดูเลือดตัวเองเลยเหรอ
ใช่แพ้มัวแต่ฟาร์มให้วัดแทงค์แพ้จะแทงให้เอง ลืมดู
โอเค
นี่ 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 เจ้าลิง เจ้าลิงเจ้าลิง
เมื่อกี้ว่าตกใจมากๆเลย ตกใจเพราะลิงนี่แหละว่าที่อยู่นิ่งๆแล้วลิงก็วิ่งมามันก็เลยตกใจหมดเลย
นี่ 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 เจ้าลิง
ตอนนี้กำลังสู้ลิงอยู่ในบ่อน้ำ
นี่ นี่ เจ้าลิง
ลิงลิงตายซะตายซะลิงลิง ลิงอวงกูตัง
ใช่ ลิงอูรังอูตัง แพ้เลือดเหลือ10เองวัด ตดใส่ลิงก่อน
โอเคอยู่นี่เหรอ
ใช่
เราช่วยกันสู้ไหม เอื้อ
วัดเกิดมา
วัตถุแพ้ฟันตาย
วัดเกิดมาฆ่าเร็ว ลิงเหลือเลือดน้อยแล้ว
วัตถุแพ้ฟันตายรู้ไหมอเพเลเวล20แล้ว
เอื้อ
คราวหน้าเราจะไม่อยู่กับอเพอีกแล้ว
ตายแล้ว ทำไม
ถูกอเพฟันตาย
อ๋อ
เฮ้ยอย่าฟันใกล้ๆวัดนะวัดตายนะ
<laughs> จริงเหรอ แพ้ฟันวัดจริงเหรอ
ใช่ว่ากี้ตอนนั้นลิงยังไม่ทำท่าคาราเต้อะไรเลย
พูดจริงอ่ะ <laughs> จริงดิ
จริง มาเจอ มันกำลังรีเลือดอยู่โอ้ยนี่ไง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 ตายซะ
เชื่อ เชื่อ โอ้ยแพ้ตายอีกแล้วเพราะจะเจอลิงตบตาย
อเพ
ฮะ
Temple Point ได้มาจากอะไรเหรอ
ไหน Temple Point
เนี่ย
Available Point ใช่ไหม ก็ level up ไง ย่า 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 โอเค เดี๋ยวเราจะไปฝึกฝนฝีมือกันมา แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
กดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแล้วกดแชร์ด้วยนะครับ
<laughs> กดแชร์สองรอบเลยเหรอ โอ้ย ว้าจะเจอลิงตบตายดูสิ แก้มแดงด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย แล้วตอนหน้าใครอยากเข้าวะ